ไม่สูงกูก็กูโกนขาวันมะแน่เข้าคาเตมาเฮนฮู้ลองคำพ้องคำพ้องปองว่าสังในคารคำพ้องคือคำที่มีลักษณะเหมือนกันหรือซ้ำกันในแง่ใดแง่หนึ่งคำพ้องอันวานั่น ขอความทีมีฝังห่างเหมือนกันอันนั้นซ้ำกันนั่นห้องว่าคำพ้องในเล่าคำพ้องแบ่งออกเป็นสามชนิดคำพ้องจากออกเป็นได้สามเสื้อสามเปิงคำพ้องแบ่งออกเป็นสามชนิดดังนี้คำพ้องรูปคำพ้องเสียง และคำพ้องความหมายคำพ้องจักออกเป็นไรสามเื้อสามเปิงซึ่งหนังไหนคำพ้องรูปขอความดีแตมเหมือนกันคำพ้องเสียงขอความดีเสียงเหมือนกันคำพ้องความหมายขอความดีตีป่องเหมือนกัน คําพ้องรูปคําที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกันและความหมายต่างกันบอกว่าขอความตีแต่มเหมือนกันอ่านออกเสียงอเหมือนกันตีป่องก็เปิ้งกันตัวอย่างคำพ้องรูปอย่างเช่นคำนี้ อ่านว่าสาก็ได้สลาก็ได้ถ้าอ่านว่าสาสาว่ายน้ำสาว่ายน้ำขอความขอนเตอ่านว่าสาก็ได้อ่านว่าสลาก็ได้เพราะอ่านว่าสาหวังว่าน้องน้องลุยน้ำน้องลุยน้ำถ้าอ่านว่าสลา สระก็คือตัวอักษรที่ใช้ประกอบกับเพียงชนะเพระอ่านว่าสระสระก็เป็นแม่คับเงาแม่คับเงาตัวอย่างคำต่อไปเพลาอ่านว่าเพลาก็ได้เพลาก็ได้ถ้าอ่านว่าเพลาแปลว่าแกนหรือว่าเบาลง เพลาๆหน่อยตัวอย่างข้อความสิบกว่าแน้ตีอ่านว่าเพลาก็ไรเพลาก็ไดเพราะอ่านว่าเพลาไหนบวงว่าแกนเป็นแกนมันเพลาหน่อยก็เมาๆเมาอีกนึ่งถ้าอ่านว่าเพลาก็แปลว่า เวลาเวลาเพราะอ่านว่าเวลาอำนังเวลาบอกว่าข้าวยามข้าวยามหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ